เวลา 8:57 น.วันนี้เราก็จะเดินทางไป จังหวัดราชบุรีเช่นเคย ปลายทางเป็นอย่างไร มารับชมกันนะครับ แล้วก็สภาพอากาศในตอนนี้ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ท่องเที่ยวอย่างมีความสุข แล้วก็ถึงแล้วครับทาง ถึงแล้วครับ ที่ไหนรู้ไหม ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง 42 นาที สถานที่แห่งนี้คือ นึกก่อน <laughs> จำบ่ได้ สถานที่แห่งนี้ คือเขาทะลุมิติครับผม เขาทะลุมิติ นี่ครับทางขึ้น ของเขาทะลุมิติ ทางขึ้นครับผม ต้องใส่รองเท้าเดินป่ามานะ ตรงนี้ เส้นทางตรงนี้ยังโอเคแต่ก็ชันพอสมควร รองเท้าก็ต้องพร้อม ทางขึ้นเป็นอิฐหินปูนทรายแบบนี้ นี่เขามี ราวให้จับ เราก็เดินขึ้นไปตามราว ตามเชือก ผมพกน้ำมาด้วยฮะ เราพกน้ำมาด้วย ตั้งใจมาสถานที่แห่งนี้โดยเฉพาะ ก่อนขึ้นมาก็ได้ กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ณที่นี้ ให้เราได้ ขึ้นไป บนเขาทะลุมิติได้ สำเร็จ เดี๋ยวนะ โอ้ ต้องอีกฝั่ง โอ้ ขอโทษที่กล้องเอียง เดี๋ยว เลื่อนกล้องเข้ามาใกล้ๆหน่อย โอเค ใกล้อีกนิด โอเค อย่างนี้ดีกว่า นี่ครับแล้วเราก็จับเชือกไป พอดีผมพกน้ำขึ้นมาด้วย เพื่อ กันเหนียวไว้ก่อน กันหอบกัน แล้วก็อายุอานาม 46 เราว่า46แล้ว แต่ เรามีความต้องการที่จะ ลุยเส้นทางธรรมชาติ เราเดินขึ้นแล้วก็เดินดีๆเดินลงเราก็ต้องเดินดีๆไม่ต้องรีบร้อนเรื่อยๆแล้วก็ถึง เห็นไหม มันต้องทางไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวครับ โอ้โห กลัวเป้าแตกมากเลย ไม่กลัวเลยกลัว เวลา ก้าวเป้าแตก โอ้เนี่ย เห็นไหมครับยอด เขาสูงชัน โอ้ย สมัยกัน ดีเราใส่รองเท้าถูกประเภทมา โอเค โอเค รอบนี้ เราต้องพิชิตให้ได้ เราอุตส่าห์อยากจะมาแล้ว โอ้ย โอ้ย แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึง วันนี้มี เพื่อนร่วมทางพี่อีกสองท่าน คงมองไม่เห็น โอ้ย โอ้โห โอ้โห พักสักนิดคิดเท่าไหร่ โอ้ย ใจเย็นต้องใจเย็น ช้าๆได้พาเล่มงาม ใจเย็นๆ ใจเย็นครับใจเย็น ภาพอาจสั่นหวั่นไหวหน่อย ภาพอาจจะสั่นหวั่นไหว มันจะ ทุลักทุเลทุรนทุรายอย่างนี้แหละ เจ๊ โอ้ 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 ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกล โอ้โห ใจเย็นๆอย่าเลื่อนอย่าเลื่อน อย่าลื่นสิ อย่าเลื่อน โอ้ โอ้โห ใครเอาขวดน้ำมาวาง
หนูเอง หนูไม่ไหว
เหรอ
ก่อนค่ะพักก่อน ข้างบนชันกว่าลื่นด้วย พักก่อนพักก่อน มันลื่นก็เลยวางไว้ก่อน
หุบเขาสวรรค์ผมก็ไปพิชิตมาแล้ว น้ำตกเอราวัณก็พิชิตแล้ว โอ้ย แต่ตรงนี้
ตรงนี้ชันลื่น อยู่นี่
ไม่ชันเท่าหุบผาสวรรค์นะ หุบผาสวรรค์ชันกว่า
เต็งบังเขา
โอ้ย โอ้ โอ้ ไม่ต้องเดินขึ้นตรงนี้ดีกว่า
อะไรหนูนั่งพักก่อนเชิญเลยค่ะเชิญเลย
โอเค
พี่ตาลงแล้วนะ
นี่
ถ่ายพี่เขา
นี่ครับ
เอาเลยนะหนูไม่ขึ้นแล้วนะจะขึ้นไหวว่าถ่ายพี่เขาฮะ
โอ้
ไอ้เตย
ถึงแล้วเขาทะลุมิติ โอ้ย
อ๋อไม่ค่ะมันเป็นเชือกไอ้นี่ เชือกเฉยๆตรงนี้จะลื่นหน่อยนะคะ
และแล้วผู้ดิตก็ ประสบผลสำเร็จครับ ขาลงแล้วผม ไต่เชือกลงครับค่อยๆลง ทั้งไต่เชือกทั้งนั่งถลาย เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเอง เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองนะครับ นี่ครับ บางอันไอ้นั่นก็ ที่นี่ เขาทะลุมิติ เป็นเส้นทาง สูงชันอีกที่หนึ่ง เป็นบททดสอบของ ผมครับผมนายภูดิตเฮงยาธรครับ เป็นบททดสอบ อีกสถานที่แห่งหนึ่งครับ ผมมาผมก็ อธิษฐานมาตลอดทาง ว่า ขอให้ประสบผลสำเร็จ กราบไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ เพราะว่า สถานที่แห่งนี้เราไม่รู้หรอกว่า มีอะไรบ้าง แต่เราก็ต้อง เคารพ สิ่งที่เรามองไม่เห็นในสถานที่นี้ครับผม บ๊ายบายครับ